สุคน คืนนี้พร้อมแล้วไป สิได้ชมละครมนต์รักหนองผักกะแยงอีกวันหนึ่งเด้อ อีกวันหนึ่ง อีกมื้อหนึ่งเด้อ ตอนนี้ม่วนบักคักเพราะว่า บักเขียว เฮ้ย ไม่อยากเว้าเลยแม่ เว้าแล้วมันก็เจ็บอกเนาะ เจ็บกระด้องใจอ่ะฮู้สาคำนี้บ่ ไอ้หมูเฮาเลยเด้อ ไม่อยากสิเว้าหลายเดี๋ยวมันสิสปอยละคร ไม่อยากให้มันถึงเลย เว้าไปก็หิวได้นี่ อืมแซ่บ หาเบิ่งเด้อคืนนี้สองทุ่มยี่สิบนาที มาซอยให้กำลัง